ต่อไปนะครับกลับมาเนี่ยนะ หน้าร้อยแปดสิบแปดนะครับอุโบสถวิธี ปาติเทสินิยุเทศนะครับ ท่านทั้งหลายอาบัติที่ชื่อว่าปาติเทสนิยะอาบัติที่มีวิธีแสดงต่างหากสี่สิกขาบทเหล่านี้ย่อมถึงซึ่งการสวดโดยหัวข้อ หนึ่งภิกษุรูปใดรับของเคี้ยวหรือของบริโภคด้วยมือของตนจากมือของภิกษุณีผู้มิได้เป็นญาติผู้เข้าไปยังละแวกหมู่บ้านมาขบเคี้ยวหรือฉันก็ดีภิกษุนั้น พึงแสดงว่าอาวุโส ข้าพเจ้าต้องอาบัติอันมีชื่อว่าปาติเทสนิยะอันควรติเตียนอันไม่เหมาะสมข้าพเจ้าขอแสดงอาบัตินั้นครับ อาบัติกองนี้นะท่านเรียกว่าปาเทสนิยะนะครับเพราะเป็นอาบัติที่มีวิธีแสดงต่างหากนะครับ แต่ว่าอาจารย์บางท่านก็บอกว่าไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่แปลอย่างนี้ ก็เป็นอาบัติที่พึง พึงแสดงนะพึงกระทำคืนพึงแสดงคืนนั่นแหละ ต่างกัน ข้อนี้นะครับบอกว่า สองข้อจะเกี่ยวเรื่องภิกษุณีนะครับ ภิกษุรับของเคี้ยวหรือของฉันจากมือของภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติ ต้องเป็นภิกษุณีผู้เข้าไปในละแวกบ้านนี่ครับ เข้าไปในหมู่บ้านนะ ในตอกในถนนก็ดีนะครับหรือว่าบ้านคนก็แล้วแต่และภิกษุก็ไปรับของจากมือภิกษุณีโดยตรงเลย ภิกษุณีจะให้ของแก่พระยังต้องประเคนนะ ยังต้องประเคนเหมือนกัน นี่ครับครับ เนี่ยนี่รับจากมือเลย ก็เลยต้องอาบัตินะครับไปตีในสิกขาบทนี้ตอนที่เอ็มเนี่ยไปเทสานิยะตอนที่รับมาต้องบัตรทุกกฎ พอมาฉันก็ต้องไปเทสานิยะทุกคำกลืนนะครับตรงนี้เน้นว่าภิกษุณีนั้นอยู่ในละแวกบ้านนะถ้าแกเอามาถวายในบ้านมีปัญหา นะครับพระก็อยู่ในวัดใช่ไหมแต่ว่าถ้าภิกษุณีอยู่ในละแวกบ้าน พระอยู่ในวัดใช่ไหม วัดเป็นวัดติดหมู่บ้านเลย ไอ้ตรงอะไรนะประตูวัดนั่นแหละภิกษุณีก็อยู่นั่นยื่นมาถวายพระเนี่ยแต่ภิกษุณีก็อยู่ในละแวกบ้านพระก็ต้องอาบัติอยู่ดีนะครับ เอาภิกษุณีเป็นเกณฑ์ ว่าถ้าแกอยู่ในละแวกบ้านนั้นแล้วก็พระรับเนี่ยพระอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับก็จะต้องอาบัติในสิกขาบทนี้ แต่ว่าถ้าภิกษุณีอยู่ในวัด พระก็อยู่นอกวัดไปในเขตบ้านละแวกบ้านใช่ไหมถวายภิกษุก็ไม่ต้องอาบัติ เอาคนเอาภิกษุณีอยู่ในในหมู่บ้านเป็นเกณฑ์นะครับ คือภิกษุณีกำลังบิณฑบาตพอบิณฑบาตท่านได้มาใช่ไหมถ้าเห็นพระท่านก็เลยเนี่ยนิมนต์ให้พระมาพิจารณานะ พระก็พิจารณาท่านหมดเลย นี่นะ ภิกษุณีก็ลำบากบางทีเพราะว่า เป็นผู้หญิงมีลาภน้อยบางทีว่ามาตุคามมีลาภน้อย ใช่ต้องไม่ใช่ญาติด้วยนะ ถ้าภิกษุณีเป็นญาติไม่เป็นไรรับได้ แต่ว่าชาวบ้านก็ไม่รู้นะ ใช่ไหมคนนี้เป็นญาติไม่ใช่ญาติถ้าเรามองประเด็นนั้นอ่ะชาวบ้านเขาไม่รู้หรอกถ้าคิดว่าคิดได้เหมือนกัน แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ นี่มาดูต้นบัญญัติเลย เรื่องของภิกษุณีรูปหนึ่งโดยสมัยนั้นพระพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของนาถบิณฑิกะข้าบดีเขตพระนครสาวัตถีครั้งนั้นภิกษุณีรูปหนึ่งเที่ยวบิณฑบาตไปในพระนครสาวัตถีเวลากลับพบภิกษุรูปหนึ่งแล้วได้กล่าวคำนี้ว่าข้าแต่พระคุณเจ้านิมนต์พระคุณเจ้าโปรดรับภิกษา เนี่ยในในหมู่บ้านเลยนะครับเพราะว่าแกบิณฑบาตได้อาหารมาแล้วก็เลยนิมนต์ให้พระมารับอาหาร ภิกษุนั้นกล่าวว่าดีละน้องหญิงและได้รับภิกษาไปทั้งหมดนะครับเอาไปหมดเลย ไม่เหลือให้เลยนะครับครั้นเวลาเที่ยงใกล้เข้าไปภิกษุณีนั้นไม่อาจไปเที่ยวบิณฑบาตได้ เพราะจะใจกลับไปเที่ยวอีกรอบไม่ได้นั่นนะใกล้เที่ยงแล้วนะครับจึงอดอาหารอันนี้คือวันแรกนะครับครั้นต่อมาวันที่สองเหตุการณ์ก็เป็นไปอย่างเดิม ภิกษุณีบิณฑบาตได้มาเจอภิกษุรูปนี้นะครับก็นิมนต์ให้ท่านรับนะท่านก็รับไปหมดเลย นายก็ต้องอดอาหารเป็นวันที่สอง ต่อมาวันที่สามนะครับภิกษุณีนั้นเที่ยวบิณฑบาตในพระนครสาวัตถีเวลากลับพบภิกษุรูปนั้นนะรูปเดิมนะ และได้กล่าวคำนี้ว่าข้าแต่พระคุณเจ้านิมนต์พระคุณเจ้าโปรดรับภิกษา ภิกษุนั้นกล่าวว่าดีละน้องหญิงและรับภิกษาไปทั้งหมดนะครับ ครั้นเวลาเที่ยงใกล้เข้าไปภิกษุณีนั้นไม่อาจไปเที่ยวบิณฑบาตได้จึงอดอาหารสามวันเลยนี่นะ ครั้นต่อมาวันที่สี่ภิกษุณีนั้น เดินซวนเซไปตามถนนพ่อไม่มีแรงไม่ได้ฉันอาหารมาสามวันนะครับเศรษฐีข้าบดีขึ้นรถสวนทางมาได้กล่าวคำนี้กับภิกษุณีนั้นว่านิมนต์หลีกไปหน่อยแม่เจ้าภิกษุณีนั้นหลีกหลีกหลบล้มลงในที่นั้นเอง เศรษฐีข้าบดีได้ขอขมาโทษภิกษุณีนั้นว่าข้าแต่แม่เจ้าขอท่านโปรดอดโทษแก่ข้าพเจ้าที่ทำให้ท่านล้มลงเจ้าข้าภิกษุณีตอบว่าดูก่อนข้าบดีท่านไม่ได้ทำให้ฉันล้มฉันเองต่างหากที่มีกำลังน้อยครับ เศรษฐีข้าบดีถามว่าข้าแต่แม่เจ้าก็เพราะเหตุใดเล่าแม่เจ้าจึงมีกำลังน้อยจึงภิกษุณีนั้นได้แจ้งเรื่องนั้นให้เศรษฐีข้าบดีทราบเศรษฐีข้าบดีจึงนำภิกษุณีนั้นไปให้ ไปให้ฉันที่เรือนและเพ่งโทษติเตียนพุทธนาว่าฉะไหนพระคุณเจ้าผู้เจริญทั้งหลายจึงได้รับอามิสจากมือภิกษุณีเล่าเพราะมาตุคามีลาภอัตคัดนี่แหละ ธรรมดาภิกษุณีจะมีลาภน้อยกว่าพระนะ ส่วนใหญ่คนจะมาสมมติจะมานิมนต์พระแหละใช่ไหม นิมนต์ผู้หญิงไม่ค่อยมีนะครับนิมนต์ชีนะยิ่งแล้วใหญ่เลย ยิ่งไม่ค่อยมีนะครับยิ่งน้อยน้อยมากนะเพราะมาตุคามนี่บวชเข้ามาแล้วก็ลาภจะน้อยนะครับ นอกจากคนที่แบบมีญาติรวยญาติอะไรอย่างเงี้ยนะ ภิกษุทั้งหลายได้ยินเศรษฐีข้าบดีนั้นเพ่งโทษติเตียนโพธนาอยู่บรรดาที่เป็นผู้มากน้อยสันโดษแต่ก็เพ่งโทษติเตียนโพธนาว่าฉะนั้นภิกษุจึงได้รับอามิสจากมือภิกษุณีเล่าแล้วกล่าวนุ่นแด่พระภาคเจ้า พระองค์ทรงสอบถามทรงติเตียนภิกษุรูปนั้นและก็บัญญัติสิกขาบทนี้ขึ้นมานะครับ ที่มาดูคำอธิบายนะครับในกังขานะ อ่าครับหน้าสองร้อยหกสิบสี่นะครับพรรณนาปาฏิเทสนิยุทเทศอธิบายหมวดปาฏิเทสนิยะ นะครับอธิบายปาฏิเทสนิยะสิกขาบทที่หนึ่ง บรรดาปาฏิเทสนิยะสิกขาบททั้งหลาย พึงทราบอธิบายในสิกขาบทที่หนึ่งต่อไป เพราะคำว่าอันตรครังปวิถายะแปลว่าภิกษุณีผู้เข้าไปสู่ละแวกบ้านนะครับ ต้องตรงนี้ด้วย ถ้าภิกษุยืนรับเอามาในที่ใดที่หนึ่งจะเป็นถนนตรอกทางสามแยกหรือบ้านก็ตามนะครับ รับของเคี้ยวของฉันจากมือของนางภิกษุณีที่ยืนให้อยู่ในวัดเป็นต้นเขาจะยืนหรือว่านั่งก็แล้วแต่นะครับ ด้วยตนเองไม่มีโทษ เพราะว่าภิกษุณีอยู่ในวัดนะครับเอาภิกษุณีเนี่ยเป็นเกณฑ์นะ พระจะอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย ภิกษุณีก็ ถวายนะครับอันนี้ไม่มีโทษ เอาเอาภิกษุณีเป็นเกณฑ์ว่าภิกษุณีเนี่ยต้องอยู่ในละแวกบ้านเท่านั้นพระถึงจะต้องอาบัติ แต่ถ้านางอยู่อยู่นะยืนให้อยู่ที่ถนนเป็นต้น เมื่อภิกษุยืนอยู่ที่ถนนเป็นต้นหรือที่วัดเป็นต้นรับอามิสอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อจะฉันต้องอาบัติทุกกฎเพราะการรับประเคนนี่นะเพราะภิกษุณีอยู่ในถนนนะครับอยู่ในบ้าน พระก็อยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ที่วัดก็แล้วแต่นะแต่ภิกษุณีเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านนะเขตหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านที่นี่เอาละแวกบ้านนะครับที่ที่สถานที่โยมเขาอยู่กันนะหรือแม้แต่เป็นถนนนะครับ อันนี้นะครับรับไว้เพื่อจะฉันต้องบัตรไปเทสานิยะทุกกฎนะเพราะการรับประเคน ต้องบัตรไปเทสานิยะทุกๆคำกลืนนะครับ อาการที่พึงแสดงอาบัติไปเทสานิยะนั้น พระภาคทรงแสดงไว้แล้วในสิกขาบทโดยในเป็นต้นว่าคาไรหังอาวุโสใช่ไหม ดูก่อนผู้มีอายุนะครับข้าพเจ้าต้องอาบัติอันมีชื่อว่าไปเทสานิยะอันควรติเตียนอันไม่เหมาะสมข้าพเจ้าขอแสดงอาบัตินั้นนะครับ วิธีนะครับแสดง ต่อไปเหตุเกิดและประเภทอาบัติสิกขาบทนี้พระพุทธเจ้าทรงปรารภภิกษุรูปหนึ่งในเมืองสาวัตถีบัญญัติไว้แล้วเพราะเหตุคือการรับของเคี้ยว ของฉันจากมือของภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติไม่ต้องใส่นางเข้าไปก็ได้ ภิกษุณีเข้าใจแล้วนะครับผู้ไม่ใช่ญาติอยู่ในหมู่บ้านเป็นอาสาธารณบัญญัติภิกษุณีไม่มีเพราะภิกษุณีเขาก็รับของกันได้นะครับเป็นปัญหาอยู่แล้ว อันนี้ภาพของภิกษุณีอนันติกะไม่เกี่ยวการใช้นะครับต้องไปรับเองนะ ถึงสามสิกขาบทที่เหลือก็จัดเป็นอาสาธารณบัญญัตินะครับคือไม่ทั่วไปกับภิกษุณีนะอนันติกะไม่เกี่ยวการใช้เหมือนกับสิกขาบทที่หนึ่งนี้เหมือนกันเอาว่าเอาภิกษุณีน่ะอยู่ในละแวกบ้านใช่ไหมพระอยู่ในละแวกบ้าน
ค่ะ
ถวาย อันนี้ต้องอาบัติใช่ไหมแต่ถ้าภิกษุณีเออไม่ใช่ญาติแน่นอนนะ
โรงเรียน
แต่ว่าถ้าภิกษุณีอยู่ในวัด ภิกษุจะอยู่ในวัดหรือว่าอยู่ในบ้านก็แล้วแต่ สมมติว่าที่ว่าเนี่ยไอ้วัดกับบ้านมันติดกันใช่ไหม ไอ้ภิกษุณีก็อยู่ในเขตวัดเนี่ยภิกษุก็อยู่นอกวัด เขาก็อยู่ที่รั้วกำแพงหรือว่าที่ประตูน่ะยื่นอาหารถวายให้พระได้อธิบายพระก็รับอย่างนี้นะทั้งนี้ตัวพระอยู่ในละแวกบ้านแหละแต่ว่าพระไม่ต้องอาบัติ
อืม
เพราะภิกษุณีอยู่ในวัดเนี่ยเพราะนั้นก็เลยบอกว่าข้อนี้เอาภิกษุณีเป็นเกณฑ์ ถ้าภิกษุณีอยู่ในละแวกบ้านนะพระจะอยู่ตรงไหนอยู่ในบ้านอยู่ในวัดแล้วก็ต้องอาบัติทั้งนั้นนะ ไปนะครับ เป็นปิกะปาติเทสนิยะนะครับหมายถึงว่าภิกษุณีนั้นไม่ใช่ยากนะครับเข้าใจหรือให้รู้นะสงสัยหรือสำคัญถือว่าเป็นยากถ้าไปรับมาก็ต้องอาบัติไปเทสนิยะทั้งนั้นนะครับ อามิตเป็นยามากาลิเป็นต้นนี่นะ ยามากาลิคือน้ำปานะนะครับสตากาลิผู้นอยใสในข้อน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยแล้วก็ยาว่าชีวิตยาที่เก็บไว้ได้นะครับยาตลอดชีวิตนะ อันนี้นะครับ ภิกษุณีถวาย ภิกษุรับมาเพื่อจะเป็นอาหารนะ ภิกษุรับก็ดีฉันก็ดีต้องอาบัติทุกกฎ ทั้งในตอนที่รับทั้งในตอนที่ฉันนะครับ อันนี้อาบัติเบาลงเพราะว่าที่เป็นอาบัติปาเทสานิยสิกขามันนี่คือรับของเคี้ยวของฉันมาฉัน แต่ถ้ารับน้ำปานะสัตตาหาหรือว่ายาตลอดชีวิตเนี่ยอันนี้อาบัติก็จะเบาลงเป็นทุกกฎ ภิกษุรับยาวากาลิกนะครับยาวากาลิกคืออาหารนะ หรือฉันของนางภิกษุณีนะครับผู้บวชจากสงฆ์ฝ่ายเดียว คือบวชจากภิกษุณีสงฆ์ฝ่ายเดียวยังไม่ทันได้บวชจากภิกษุสงฆ์นี่นะอันนี้ต้องบัตรทุกกฎเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ ภิกษุณีเป็นญาติแต่ภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่ญาติหรือมีความสงสัยไอ้ญาติหรือไม่ใช่ญาติท่านี้เป็นญาตินะอันนี้ก็เป็นทุกกฎนะครับมีในเหมือนกันเป็นบัตรทุกกฎ อนาบัติภิกษุไม่ต้องอาบัติเมื่อภิกษุณีเป็นญาติสำคัญว่าเป็นญาติมันก็ละได้ไม่เป็นไร ภิกษุณีเป็นญาติถวายนะครับ อันนี้ก็ได้นะ ภิกษุณีวางไว้ถวายเนี่ยคนนี้ก็ต้องถวายด้วยมือนะนะครับหรือว่ารับจับบาตรนี่นะครับแต่ว่าถ้าเขาวางไว้ถวายยังไม่ได้ประเคนนี่ก็ให้คนอื่นประเคนให้ก็ได้นะครับนี้ก็ใช้ได้ไม่เป็นไร ภิกษุณีอยู่ในวัดอันนี้ก็ได้อยู่ในวัดถวาย อยู่ในสำนักของภิกษุณีอยู่ที่ สำนักอินทีอยู่ที่โรงฉันอันนี้ก็ได้หมดครับไม่เป็นไร ต่อไปนะครับ นำเอาไปถวายนอกบ้านออกจากบ้านไปเลยครับไม่เป็นไร หรือถวายยามกาลิคือน้ำปานะเป็นต้นด้วยกล่าวว่าเมื่อมีเหตุนิมนต์ฉันเถิดให้ฉันตามกาลเขานะครับได้รับจากมือนางสิกขามานาสามเณรีและภิกษุบ้าเป็นต้นก็ไม่ต้องอาบัตินะครับเอาเฉพาะภิกษุณีจริงๆนะนี้ องค์อาบัติสิกขาบทนี้มีองค์ห้าคือหนึ่ง ภิกษุณีอุปสมบทจากสงฆ์สองฝ่ายนะครับนี่ สองไม่ใช่ญาตินะครับ สามภิกษุรับด้วยตนเองจากมือของภิกษุณีผู้ยืนถวายอยู่ในบ้านนี่นะ สี่อามิปัญญาวากาลิกคือเป็นอาหาร ห้าภิกษุฉันนะครับเมื่อครบองค์ก็ต้องบัตไปตีในสิกขาบทนี้สมุฏฐานเป็นต้นเหมือนกับเอลกะโลมสิกขาบทแล สมุฏฐานอะไรครับ
กายจิต
กายแล้วกายจิตนะครับเขียนไว้ให้แล้วใช่ไหม
กาย ง่ายนะ
ไอจิตนี่ไม่มีจิตเป็นยังไงครับคุณเต้ ไม่มีจิตเป็นยังไงบอกว่าแค่กายเฉยก็ต้องอาบัติเอากายก่อนกายนี่คืออะไรครับ
กายคือการรับประเคนใช่ไหม
รับประเคน
รับมาฉันนะครับรับมาฉันเลยนะครับ
เรามาเคนมาฉัน
และจิตนะครับจิตคืออะไร
ก็มีมีมีคิดจะฉันนะจิตคิดจะฉัน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
นะ
ยังไม่ถูก
จิตคิดจะรับประเคน
บอกว่ามีจิตก็โดนไม่มีจิตก็โดนนะตรงนี้นะ
รู้ว่าไม่ใช่ญาติ
รู้ว่าไม่ใช่ยากครับจิตรู้ต้องรู้นะครับรู้ว่าไม่ใช่ยาก ถ้าไม่มีจิตคือไม่รู้ว่าไม่รู้นะก็ต้องนะครับอันนี้ ก็เลยเป็นกายก็ได้กายกับจิตก็ได้ จบการอธิบายปาเทสนียสิกขาบทที่หนึ่งนะครับ
อืมสิกขามาสิกขามานา
ก็ ก็ไม่ได้นะไม่ได้นะอันนี้ถ้าแปลจิตกะนี้ก็จะโดนหมดนะแปลจิตกะนี้ก็จะโดนหมดเลย แต่ข้อนี้ไม่ได้พูดถึงนั่นจะพูดถึงอีกข้อหนึ่งนะ ข้อต่อไปข้างหน้าจะพูดถึงเป็นภิกษุณีเดี๋ยวไปสำคัญผิดว่าเป็นสามเณรีอะไรอย่างนี้นะสิกขามานาเนี่ย
ห้า ค่ะ
ก็โดนเหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็แค่นี้ไม่มีนะ ท่านบอกว่าเนี่ยเป็นกิริยาต้องพกระทำครับไปรับมาฉันโนสัญญาวิโมกข์ไม่รู้ก็ไม่พ้นอจิตกะนะครับจะรู้ไม่รู้ต้องบัตทั้งนั้นปณติวัชชะไม่ได้เป็นอกุศลจิตอย่างเดียว แค่รับอาหารจากมือภิกษุณีนั้นไม่ใช่อกุศลจิตอย่างเดียวนะครับ กายกรรมก็ได้นะครับวจีกรรม วจีกรรมไม่มีอ่ะ วจีกรรมไม่มี อันนี้เกิดมานะครับสมุฏฐานก็บอกแล้วนะกายที่วจีกรรมไม่มีนะครับมีจิตสามเวทนาสามดังนี้แหละนะครับ จบนะครับข้อนี้แค่นี้แหละ ตอนนี้ไม่มีนะภิกษุณี